ปลาใกล้ๆค่ะก็ตรงนี้ ปลาใกล้ๆค่ะก็ตรงนี้ปลาเป็นฝูงเลย ปลาใกล้ๆค่ะก็ตรงนี้
ต้องแย่งกันที่เรา
นี่ เอาอาหารมาถุงใหญ่เลยค่ะ ให้อาหารปลากับพ่อบ้าน พ่อบ้านพามา ปลาเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห นี่แม่สอนมาให้อาหารปลาปลาสวายค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ ปลาสวายค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ
ต้องแย่งกันที่เรา
นี่ เอาอาหารมาถุงใหญ่เลยค่ะ ให้อาหารปลากับพ่อบ้าน พ่อบ้านพามา เยอะเยอะมากเลยค่ะโอ้โห พ่อพ่อ เขามาฝั่งนี้ด้วย ใหญ่ๆ เยอะมากค่ะเป็น โอ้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  ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
ไม่แย่งกัน
ให้อาหารปลาเพลินๆค่ะ ขอบคุณค่ะ กำลังมา มาเป็นฝูงเลย ใหญ่ๆ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ ปลาเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่แม่สอนมาให้อาหารปลา กำลังมา ดูปลาเพลินๆค่ะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูปลาเพลินๆค่ะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
มันเป็นแบบที่ว่า
นี่ เอาอาหารมาถุงใหญ่เลยค่ะ ให้อาหารปลากับพ่อบ้าน พ่อบ้านพามา ปลาใกล้ๆค่ะเพราะตรงนี้ ดูปลาเพลินๆค่ะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูปลาเพลินๆค่ะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะปลาเป็นฝูงเลย นี่ เอาอาหารมาถุงใหญ่เลยค่ะ ให้อาหารปลากับพ่อบ้าน พ่อบ้านพามาปลาสวายค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อน กำลังมา มากินอาหาร ก็ขอด้วยพ่อ ดูปลาเพลินๆค่ะ เยอะจริงๆ เพื่อนๆที่มาชมคลิปจนจบนะคะ ขอให้มีแต่ความโชคดี โชคดีมีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย นี่ เอาอาหารมาถุงใหญ่เลยค่ะ ให้อาหารปลากับพ่อบ้าน พ่อบ้านพามา เพื่อนๆที่มาชมคลิปจนจบนะคะ ขอให้มีแต่ความโชคดี ให้เขาตรงนี้ กำลังมา ดูปลาเพลินๆค่ะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะตัว ให้อาหารปลาเพลินๆค่ะ ขอบคุณ ให้เขาตรงนี้ ใหญ่ๆ เยอะมากค่ะคุณคะ กำลังมา นี่ เอาอาหารมาถุงใหญ่เลยค่ะ ให้อาหารปลากับพ่อบ้าน พ่อบ้านพามา กำลังมา ดูปลาเพลินๆค่ะ เยอะจริงๆ ปลาเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห นี่แม่สอนมาให้อาหารปลา ดูปลาเพลินๆค่ะ เยอะจริงๆ เยอะเยอะมากเลยค่ะโอ้โห พ่อพ่อ เขามาฝั่งนี้ด้วย ให้เขาตรงนี้ ดูปลาเพลินๆค่ะ เยอะจริงๆ ให้เขาตรงนี้ ดูปลาเพลินๆค่ะ เยอะจริงๆ เพื่อน กำลังมา มากินอาหาร พ่อขอด้วยพ่อ อ่ะ